เปิดโลกชลบุรีสีสันทะเลไทยหนึ่งในกิจกรรมงานเทศกาลเที่ยวไทย 5 ภาค 2556 @หาดใหญ่ ที่จัดขึ้นณศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีได้ร่วมจัดแสดงนิทรรศการท่องเที่ยวเคลื่อนที่ ด้านวัฒนธรรมประเพณี รวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่หลากหลายและมีคุณภาพของจังหวัดชลบุรีค่ะ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นเรามี ศักยภาพ ด้านการท่องเที่ยวนะฮะเนื่องจากมีแหล่งท่องเที่ยว ทั้งทางธรรมชาติ วัฒนธรรมประเพณีนะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ชลบุรีมีมากกว่าที่คิด เที่ยวสนุกสุดหรรษาทั้งปี ต้องที่ชลบุรีนะคะ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม